เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสารคามมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสุขุมวาทเวทีรองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิสัยสารคุณรองเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม และอาจารย์พระครูประหลัดดิลกวัฒน์
หนูจะอยู่ข้างใน
ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร
จะติดตรงนี้แต่มันจะมีหน้าต่างตรงนี้เดี๋ยวหนูไปเปิดหน้าต่าง
ด้านในเลยค่ะ
ในไหนครับ ในไหน
นิมนต์เลยจ้ะ
ได้ไหม เนี่ย ไม่ ไม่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 เรียกตากล้องไปด้วย
บัดนี้ได้อันสมควรแล้วขอเรียนเชิญ คุณวิชาญสาวิตรีศรีบัวรงค์ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทนได้ค่ะเพื่อลูก เพื่อลูก นี่พ่อเก๋นะคะเนี่ยเนี่ยคนโน้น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 พ่อเก๋นี่พ่อลูกเขยนี่พ่อดองพ่อดอง ค่ะจ้ะพ่อดองค่ะจ้ะ เดี๋ยว อ่า เอาไม่เกะกะ
เชิญนั่งด้านด้าน
ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ ภาพ พร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยั ปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ สรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังพลูทะมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปริตังพลูทะมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะโรควินาสายะปริตังพลูทะมังคลัง
ปริตวานเมตังสเมตาปทัน ตา อวิเกตจิตตาปริตังปนัน ตุ สักเกกาเมจรุเปกิริสิกรตเตจันตริเควิมา เน ทีเประเทจะคาเมตโลวนาคาเนเขหวตุมิเก เต ภุมาจยันตุเทวาชระ ลวิสเมยคาคันธปนา คา ติตันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมสวนกาโลอายัมปทัน ตา ธัมมสวนกาโลอายัมปทัน ตา ธัมมสวนกา โล อายัมปทัน ตา
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจ มิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณัง คัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมัง คัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ อัฏฐวิสัญจตวาตตัญจสหัสสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิระ อหังเตสังธัมมันจะสังฆ ญจะอาทะเรนะนามามิหังนะมะ นุภา เอนะหันตวาสาเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตราย ปินาสันตุเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจะจตุวิ อัจเกณตัสสะตัสสะสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะ เรนะนามามิหังนัมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัตเว เน อันตรายาปิวินา
สันตุอเสสโตสัมโพเทนะวุตตรสเตอัตจัตตาริสสหัส เวสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอา นานามามิหังนมการานุภาเวนะหัน
ตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเน
กา
อัน
ตระ
อายาปิวินาสันตุเส สโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิ
โน
นะโม อุตตมธัมมัสสะสวากขาตาเสวเตนิทนะโมมหา สังฆาสามิวิสุทธิ
สีระเต
ทิโนนะโม มัตยารัตสรตนาตยา
สสา
ทุกัง
นะโม
โอมกาติ
ตัสสะ
ดาจ
วันตุตยาสปินะโม
กาล
ปะภาเวนะ
วิกา
จันตุปัต
ตวานะโม
กาลา
นุภา
เว
นะสวัสดิโหสัพพะนะโมกา
ลัสสะ
เต
เยนะ
วิธิมิโหมิเต อัง จะปาลานังบันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุต ปฏิโรปเตสวาโสจะปู เกจักตปุญญา อัตตสัมมาปณิทิยาเอตัมมังคลมุตตมังบาหุสัจจันจสิ จะวินโยจะสุสิกิโตสุภาทิตาจยาวา เอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทาราสสังฆโหอนาคุราชกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัตตานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจัต สมนานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสักกัจจาเอตัมมังคลมุตตมังตโพจะพระมจริยันจะอริยสัจจา ทัสนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยาสนกัมปติอโสกังวิรจังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกัตวานัสสัพพันธมปราชิตาสัพพันธโสติงคัจ ตันเตสังมังคลมุตตมันติ ชีวิตังหิตวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกยังวิราคังอมตังปณิตังยตาจคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโตปริวันนยิสุ จิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมนเวจติธัมมิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตตสตังปสัทธาจาตาริเอตานิยุกานิ เตทัพ ยาสุขตาสสาวกายเตสุตินานิมหาภรานิธัมมิสังเกรัตนัง ตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเทนะนิ โอตมสาสนัมหิเตปฏิปตามตังวิไกหารัต มุทานิพุติงบุญญมา อิธัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาติสัมภวังวิรัต ตายติเกภวัสมิงเตขีนวิชาอวิโรนิจันตานิพันติเทรายะ ยัมปฏิโกอิธัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ ยะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังโอทังอโตจติริยันจะสัมภาตังอเวรังอสภาตังเตตังจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิกตมิโตเอตังสติงอติสยพระมเมตังวิหารังอิสมาหุเทเทนจานุรามสิรวาทัสเตนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกตังนหิยาตุปาปัสสยังปุณเรติ ติ พุทโธ ปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริสปานิอหิริติกาสตปฏิหุนานาภิสรโกโมสิกากตาเม ราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุพุทธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง สัจจะ ยานุยาเตนะสะเอนะกาหะ อาจ ยา ธัมมวรังสริตวาภุพระเกทิเนสัจจปรมวัสสายสัจจกิริยมกาสหังสันติปาอปัตตนาสันติปาตาอวันจนามา ปิตาจเน
สังกาชาตเวตปฏิ
ก อัตคเตไมหังมหา
ปัจจริโตสิขีวา
เยติโสระติ
สา
นิ
อุตรังปัตตวายถาสิขีสัจเจนะเมสโมนาทิ
เอ
สะเมสัจจปารมี
ภะคะ
วะอะ
ระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจ
รณสัมปัน
โน
สุข
โตโลกวิทู นุตตโรปริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุส
สานัง
พุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโก
เอหิปัสสิโก
โอมะนะยิโกปัจจ
ตังเว
ทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริ
ได้บ่ล่ะ
อัตตปุริส ลายสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆ
มันขีด
อาหุนายโยปะ
สิลงเป็นลงเปลี่ยนลงหยังจัง
โยอัญชลีกรณีโย ปุญญา ตังโลกัสสติ
นั่งเลย
ราชาหริสวันโนปทเวปภาโสตังตังนามัส
ให้ดูไปแล้ว
มิหริสวันนังปทเวปภาสังตยะจะโกตาวิเรมุทิวสังเยพระมนาเวทกุสัพพ เมเตเมนะโมเตจะมังกาลยันโนะมันตุพุทธานังนะมันตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวะโมโรจรณิเอสนา คุมาเอกราชา หริสวันโนปตวิปาโสตังตังนามาสามิหริสวันนังปตวิปปาสันตยาจกุตาวิหเรมุรันติงเยพระมนาเวตกุสาพธรรมเมเตมินะโมเตจะมังปารยันตุนะมาตุพุทธานังนะมันตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวะโมโรวาสมกัปปยิติ สังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสติโพชังคาตถาปริสมาตุเบกโพชังคาสัพเพเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทังคาตาภาวิตาภหุริกตาสังวัฏันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัตเทนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกสมิงสมเยนะโตโมคัลลานันจะกัสสปังกิลาเนโตกิเตติสวาโพชังเกสัสสเกสยิเตจะตังอภินันติสุวาโลคามุติสุตังคเนเอเตนะสัจจวัตเทนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเกรัญเย วิธิ จุนตาเทเรนะตันเยวะพนาเปตุวานาสาคารังสัมโมติสวะจา ปาตาธัมมาโวตากิสานาโสเอเตนะสัจวะเทนะโสติเต